เปิดล็อกเกอร์ด้วยดินสอ ซ่อนโพยโกงข้อสอบไว้ในหนวด หรือวิ่งหนีขึ้นกำแพง ดูวิดีโอใหม่ของเราเกี่ยวกับสายลับในมหาลัยกันดีกว่า ทุกคน ฉันเป็นอาจารย์คนใหม่ของพวกเธอจ้ะ อาจารย์สมิธ เอาฉันให้รหัสผิด มันควรต้องเป็นเลขหนึ่งตัวตรงนี้ พวกเธอเข้าใจกันแล้วนะ แน่นอน อาจารย์สายลับ เพราะนี่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยธรรมดาธรรมดา เด็กๆที่เป็นสายลับที่ดีที่สุดเรียนที่นี่ พวกเขาน่ะเจ๋งมากๆเลยล่ะ ว้าว นี่จะต้องสนุกสนานมากแน่ๆ ทุกๆคน ฉันจะโชว์สิ่งประดิษฐ์ใหม่สำหรับสายลับให้ดู รองเท้าที่เดินบนกำแพงได้ ดูนะ โอ้โห มันดูดแรงเกินไป ว้าว ใครอยากจะลองดูบ้าง ติดแม่เหล็ก 2-3 อันเข้ากับส้นรองเท้า โอ้ว้าว อาจารย์สมิธคะ ขอหนูลองรองเท้าคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ ว้าว พอดีกับฉันเป๊ะเลยค่ะ กำแพงนี้มันเหมาะเหม่งมากๆ งั้นมาลองกันเลย 1 9 ตามด้วยอีก 1 9 อุ๊ย มันใช้ได้ ทุกๆคน วันนี้เราจะมีการสอบนะ หัวข้อวิธีการผ่านที่แคบ แอนดี้ก็ได้มีลูกเล่นเด็ดๆ เขาจะขโมยคำตอบจากโต๊ะของอาจารย์ ฉันก็แค่แอบเข้าไปโผล่ในลิ้นชัก ไม่มีใครเห็นฉัน ฉันได้สมุดบันทึกพร้อมคำตอบของการสอบมาแล้ว <laughs> มันง่ายและก็ฉลาดมากๆ <laughs> นี่คือคำตอบของเรา เอาละมาเริ่มการสอบได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ฉันจะต้องเอาคำตอบคืนมาจากแอนดี้ซะก่อน สายลับหนุ่มน้อย เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ตอนนี้พวกเธอก็เขียนคำตอบกันได้แล้ว เฮ้ เธออยู่ที่ด้านหลังน่ะ เธอจะใช้โทรศัพท์ของเธอในระหว่างการสอบไม่ได้นะ ฉันจะเอามันมาเก็บไว้ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะต้องปลอมตัว พวกนายได้ยินกันไหม โทรศัพท์อยู่บนชั้นหนังสืองั้นเหรอ ดีละ ฉันจะปลอมตัวเป็นกำแพงซะเลย แล้วก็เอาอุปกรณ์ของฉันกลับคืนมา ฉันได้โทรศัพท์สุดที่รักของฉันกลับมาแล้ว การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยดี เขียนสมการอัตราเร่งเพื่อติดตามคนร้าย อุ๊บอุ้ยโทรศัพท์ของฉัน โทรศัพท์ก็ถูกความเร่งได้เหมือนกัน แต่อาจารย์สมิธไม่ได้เป็นสายลับที่ดี แต่ใส่ซื่อ เธอรักษาโทรศัพท์ของเธอเอาไว้ได้โดยการเคาะก๊อกก๊อกส้นเท้าเพียงแค่ครั้งเดียว วาดเส้นขอบพื้นรองเท้าบนแผ่นโฟม ตัดแผ่นโฟมตามรอยที่วาด ตัดช่องสำหรับไม้เซลฟี่ ทากาวร้อนติดแผ่นโฟมนี้เข้ากับรองเท้า ห่อด้วยกระดาษโฟม ทาทับด้วยสีอะคริลิก ตัดช่องสำหรับไม้เซลฟี่ที่ด้านหน้า อาจารย์สมิธก็ได้รับโทรศัพท์ของเธอไว้ได้ด้วยไม้เซลฟี่ลับของเธอ ทุกคน เอายิ้มหน่อยจ้า เรากำลังถ่ายเซลฟี่กันนะไม่นะไม่ เอากล้องออกไปไกลๆหน้าฉันหน่อย ฉันจะต้องเป็นความลับ และฉันก็คิดว่าเจมส์บอนด์คนนี้จะต้องดีกว่า ไม่ สายลับ 007 ที่ดีที่สุดก็คือคนนี้ ไม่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 ของพวกเราดีกว่า สายลับของพวกเธอน่ะทำอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยๆของเราก็มีอาวุธนะ แต่ของพวกนายน่ะไม่มี นั่นแหละ การต่อสู้ของสายลับกำลังจะเริ่มขึ้น ใคร เอามือไปพักพวก กังฟู ดีมาก เยี่ยมเยี่ยม พวกเขากำลังเริ่มต่อสู้กันเอง What? เฮ้นี่เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันฮะ ฉันจะต้องใช้เครื่องลบความทรงจำ เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน แล้วฉันเป็นใครกันใจเย็นๆกันก่อน พวกเธอเป็นนักเรียน และพวกเธอก็อยู่ที่มหาลัย ตอนนี้พวกเราอยู่ในระหว่างคาบเรียนจ้ะ เมลานีสายลับของเรา มีลูกเล่นทีเด็ดที่เอามาใช้ในกลางสนามสอบ หลอดแว่นขยายนี้ มันช่วยให้คุณมองเห็นตัวอักษรที่เล็กที่สุดบนโพยกองข้อสอบได้ คำตอบทั้งหมดของฉันอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> เอาลูกออบิสแบบใสลงในน้ำ รอให้มันขยายตัวใหญ่ขึ้น ทำหลอดจากกระดาษแข็ง ใส่ลูกออบิสลงไป เมลานี เธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอ ดูสิคะอาจารย์สมิธ หนูสายตาไม่ดีจริงๆค่ะ มันเขียนว่ายังไงนะคะ หนูมองเห็นไม่ถนัดค่ะอาจารย์ หนูต้องการแว่นขยายเพื่ออ่านคำถามค่ะ ขอกล้องของเธอหน่อยสิ ว้าว น่าสนใจมาก เธอพูดถูก เธอมองเห็นคำตอบที่ถูกต้องได้ชัดเจนเลยล่ะ เมลานี ดูตรงนี้สิ แล้วเธอจะได้เห็นคะแนนการสอบของเธอ อาจารย์สมิธครับ ผมมาสอบแล้วครับ ทำไมเธอถึงต้องใส่แว่นกันแดดฮะ อ๋อ แว่นนี้เหรอครับ การปฏิบัติงานเมื่อคืนผิดพลาดเล็กน้อยครับ เอาละไปนั่งที่ได้ เย้ มันได้ผล ทีนี้ฉันก็โกงข้อสอบได้อย่างง่ายดายด้วยแว่นกันแดดสายลับของฉัน <laughs> เขียนสูตรบนเลนด้วยปากกามาร์กเกอร์ติดถาวร ติดฟิลเตอร์ภาพถ่ายสีน้ำเงิน ติดลงบนแว่นตา ว้าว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 สายลับซ้อมโกง ไหนมาดูหน่อยสิ โอ้ยฉันซุ่มซ่ามมากๆเลย ขอโทษทีนะที่ฉันทำแว่นตาของเธอตกแตกนะ เอานี่ไป ฉันให้แว่นกันแดดอันใหม่กับเธอจ้ะ แล้วฉันก็จะเก็บแว่นที่มีโพยโกงนี้เอาไว้ แผนล้มเหลว สวัสดีตอนบ่ายค่ะ อาจารย์สมิธ ว้าว สายลับอแมนดา ทำไมเธอถึงมีหนวดล่ะฮะ มันเป็นการปลอมตัวค่ะอาจารย์ หนูอยู่ในรายชื่อที่ต้องการตัวค่ะ งั้นก็เข้ามาได้ มันเกิดขึ้นได้กับมือที่ดีที่สุดของเรา สายลับคนนี้มีแผนการ เธอซ่อนคำตอบของการสอบไว้ในหนวดเฟิร์มนี้ ติดสูตรที่ปริ้นไว้กับหนวดและคิ้วปลอม แล้วตอนนี้ก็คัดลอกคำตอบจากหนวด <laughs> เป็นความคิดที่เยี่ยมมากๆ แต่อาจารย์สมิธดูออกทันที เฮ้ เธอพยายามหลอกฉันเหรอฮะ มันไม่ได้ผลหรอกนะ อาจารย์สมิธก็ได้โทรหาใครบางคน ผู้หญิงที่พวกคุณกำลังตามหาตัวอยู่น่ะ ตอนนี้เธออยู่ในห้องเรียนของฉัน และแถมเธอก็ยังมีหนวดมีเขาซะด้วย ห้ามขยับ อแมนด้ามีหนวด คุณกำลังเป็นที่ต้องการตัวอยู่ ดูเหมือนในรูปเป๊ะเลย คุณถูกจับแล้ว สายลับกระจอก และนี่ก็คืออาหารกลางวันของฉัน อาจารย์สมิธ ผมขอออกไปล้างมือได้ไหมครับ ได้สิ สายลับควรจะมีมือที่สะอาด พวกเราเร็วเข้า มาขโมยอาหารกลางวันของพวกเขากันเถอะ แต่เราจะเปิดกล่องอาหารกลางวันพวกนี้ได้ยังไงอะมันมีรหัสหรือว่าอะไรกันแน่ งั้นก็พังฝาไปเลย ใจเย็นๆกันก่อน ฉันมีกุญแจดินสอ ตัดส่วนที่เป็นลูกคลื่นจากกิ๊บหนีบผม ติดมันเข้ากับดินสอด้วยกาว ตัดส่วนหนึ่งออกจากหลอด พันด้วยเทปโลหะ เพิ่มยางลบเข้าไป ยึดชิ้นส่วนนี้เข้าที่ปลายดินสอ เพื่อปกปิดส่วนที่เป็นกุญแจ มากินกันให้อร่อยเลย เค้กนี้อร่อยมาก นี่ทุกๆคนอาหารกลางวันของฉันอยู่ที่ไหนพวกเธอกินไปแล้วเหรอพวกเธอทำแบบนี้ได้ยังไงแอนดี้โทโทอย่าเสียใจไปเลยนะสายลับตัวจริงไม่ควรจะยึดติดกับการเป็นเจ้าของวัตถุนะเอานี่เอาแอปเปิลไปกินสิมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะจะบอกให้ ทุกๆคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมเยี่ยมมากเรากำลังจะสอบกันนะและในขณะเดียวกันอาจารย์สมิธก็มีเวลาทาแป้งที่จมูกได้ยอดมากได้เวลาโกงด้วยโทรศัพท์ของเราแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจเร็วไปนะฉันมองเห็นทุกๆอย่างจากพาเลตแต่งหน้าสายลับของฉันเตรียมตัวรับการลงมือของฉันให้ดีๆเถอะ รีดดินน้ำมันออกเป็นแผ่นบางๆ ตัดให้เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำเส้นด้วยไม้บรรทัดทำให้เป็นรูปร่างปุ่ม ทาด้วยสีอะคริลิกหลังจากมันแห้งดีแล้ว เพิ่มตัวอักษรและตัวเลขลงไปบนปุ่มด้วยปากกามาร์กเกอร์ถาวรติดกระจกเข้าที่ด้านหลังโดยใช้เทปกาวสองหน้าเอาไปใส่ลงในพาเลตแต่งหน้า เคลือบสีด้านบนของพาเลตแต่งหน้าด้วยสีสเปรย์อะคริลิก ป้อนรหัสระบบคีย์บอร์ดที่ซ่อนอยู่บอกลาโทรศัพท์ของพวกเธอได้เลยนักเรียนทั้งหลายเอ๋ยพวกเธอโกงข้อสอบไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ของพวกเราเนี่ยระบบเกิดข้อผิดพลาด มีแฮกเกอร์อยู่ที่นี่ เราต้องสร้างสำรองข้อมูลเดี๋ยวนี้เลยเอาล่ะพวกเธอใช้โทรศัพท์ไม่ได้แล้วทำข้อสอบด้วยสมองของพวกเธอเองซะ คุณชอบสายลับในมหาลัยของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าอุปกรณ์ลับสุดยอดอะไรที่คุณชอบมากที่สุดหลอดขยายสำหรับดูโพยข้อสอบแว่นตาที่มีคำตอบซ่อนอยู่หรือว่ารองเท้าที่เดินบนผนังได้ละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับสายลับตลกๆใหม่ๆจากช่องตุ้มตุ้ม